สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชม
เมื่อเด็กก็มาพบกับ
สร้างมาเลิกหาคือเก่านะ
สองแม่ลูกก็คือเก่านะ เมื่อเด็กก็มาพบกับ
สร้างมาเลิกหาคือเก่า
สองแม่
สาม
นะ
มื้อนี้อั่น เฮาสิมาตอบคำถาม
เมื่อนี้ โอ๊ยเยอะเยอะ เมื่อนี้ก็มาพบกับ สาม
สร้างมาโอ้
สามแล้วก็ดีแล้วผมใจหรอก
เอา
เอาว่าวซะเอา
เอาเอาว่ามาเว้านี่เอา
ว่าวเอา
วันนี้ก็ว่าพบกับสามแม่
อ้าวเขาบริเป็นแม่
สาม
สามพ่อแม่
สาม
สามพ่อ
แม่
แม่ลูก
เฮาคือเก่าเนาะ
เดินทาง
มื้อนี้เฮาสิมาตอบคำถาม Q and A ที่ว่าเฮาโพสต์ถูกลงไปเมื่อวานนี้และให้ทุกคนถามเข้ามาแล้วเฮาก็สิมาตอบ
คำถาม
เฮาสิมาตอบเพราะว่าเฮาสิเอ้ยจังได๋วะ เจ้างานตาของพ่อพี่เกนหนานะ เพิ่นขี้ขลาดนี่เฮาก็ตื่นนอน เฮาสิมาถามเนาะเออเฮาสิมาตอบเนาะถ้าว่าคำถามตัวใดมันซ้ำกันเฮาสิตอบแต่คำถามเฮาสิตอบแต่เทื่อเดียว นิตาก็ตอบกันตัวใดนิตาตอบได้ไปตาเด้อ
เคยตอบได้แต่
เดี๋ยวขอเอ้ยขอสิอ่าน
เคยตอบได้แต่ต้นไม้
คำถามทำอิฐเลย ครอบครัวของ แม่เคยไปประเทศหยังแหน่ที่เออแด เคยเวียดเนาะ ข่อยหันเคยไปแต่เวียด
ข้อยเคยไปจีน เวียด ไทย
เคยเคยไป
เคยไปผงสาลีบ่
เคยไปจีนนี่ พงซาลีบ่
เคยเคยไปเวียด
ข่อยบ่เคย
พงซาลีบ่ทันเคยไปนะส่วนหลายฮอดแต่หลวงพระบาง บ่อแก้ว
ข่อยบ่เคยข่อย
ไชยะ แต่พงซาลีบ่เคยไป
ข่อยบ่เคยข่อยบ่เคยไปอยากไปอยู่
บ่เคยไป มันทางยากครับวะ
คำถามต่อไปถามว่า พ่อวิกกับแม่เรียนจบอิหยัง
ข้อย
ตอบ
ข้อย
โอ้ย
หลังจากจบม เจ็ดแล้วก็ไปเรียนต่อการช่าง การช่างก็คือซ่อมแปลงจบซ่อมแปลง จบซ่อมแปลงแต่ว่าบ่ได้ไปเอาใบประกาศเนาะเพราะว่าบ่มักบ่มักการเรียนซ่อมแปลงแต่ว่าถูกบังคับให้เรียนก็เลยจำเป็นต้องเรียนแต่ว่าใบประกาศก็บ่ได้เอาจบมาซื่อๆบทเรียนที่ได้ก็คือได้แต่ขับรถตอนไปเรียนแปลงก็บ่ได้แบะหยังดอกแปลงได้อยู่ทำอิฐแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่จื่อนะ
ข้อยอั่นจบอันนั้นจบโรงเรียนการเงินสายธนาคารอันชั้นสูง <laughs> แต่ว่าจบมาก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะก็อยู่ซื่อๆอยู่ตา ตอนคำถามต่อไปเด้อ ตอนนี้ไอ้บิ๊กใหญ่ยังเจ้าชู้อยู่บ่ โอ้ยเพิ่นก็บอกว่า
เจ้าสู้ภาษาไทยก็คือเจ้าสู้คนหล่อเออภาษาลาวเจ้าสู้กับเจ้าสู้คนเจ้าสู้ เหมือนภาษาไทยเนาะภาษาลาวกับภาษาไทยมันต่างกันคำว่าเจ้าสู้
โอ้ย
เจ้าสู้ก็คือแบบโอ้คนหน้าตาดีคนแบบหล่อนั่นนี่คนเจ้าสู้โอ้หมอนี่เจ้าสู้เว้ยอืมเจ้าสู้
โอ๊ย
แม่นิตาท้องได้จักเดือนแล้วอีกจักเดือนคลอด เจ้าบ่ตอบ
ผมบ่จักเขาบ่ได้ท่องกับเจ้า จักท่องกับไผยังบ่จัก
โอ้ย ตอบก็มา
ท่องกับไผตะ
อัน
ทองกับ
รวมกับปีโป้
ทองกับ
ท้อง
ทองทองกับ แม่
เนี่ย
อ้าว ท้องได้ถือว่าได้เจ็ดเดือนแล้วเขาเจ็ดเดือนแหละอืมเดือนเจ็ดประมาณกลางเดือนเจ็ดหรือว่าที่สาวปลายแหละประมาณนั้นแหละ ก็เกิด ตอนนี้นิตาคำถามต่อไปเนาะตอนนี้นิตาเฮียนห้องปอใดเลยตาเฮียนห้องใด
ห้องอนุบาลสาม
หออนุบาลสามเนาะ หูจักกับบิ๊กใหญ่ใดแนวใด ถ้าตัวนี้เขาเคยตอบหลายเทื่อเนาะ
เคยตอบแล้วเคยตอบแล้วตัวนี้
เคยตอบแหละจากกัน ทางโทรศัพท์
ใส่กันทาง ทาง Facebook Facebook
เออทาง Facebook กันแหละ
Facebook
แม่นิตาอยากมีลูกจักคน
อยู่เยอะคน
สอง สองสามนี่แหละนะบางทีก็
สองสามเนี่ยนะ
บางทีก็สามก็ได้สองก็ได้
มันถ่ายรูปนี่
ท้องนี่ได้ลูกผู้หญิงผู้ชายค่ะ แล้วแล้วแม่ เป็นกังวลไหมที่การมีแฟนเป็นนักร้องชื่อดัง ซึ่งต้องเดินทางบ่อยๆบ่นะ
กังวลแฮง
ก็
บ่อีหยังไปใส่กะหายอยู่
ก็ธรรมดาได้
เวลาผู้หญิงเขามาหากะหาย
<laughs> บ่
ผู้หญิงเขามาถ่ายรูปนี่กะหาย
บ่
ถ้าคนขี้ร้ายๆนี่แม่นบ่หาย
บ่
ถ้าคนงามๆนี่แม่นหาย จักสิหายหยังเนาะคะเยินสิเป็นเวีย ศุกลวัฒน์ แห่งแสดงกับผู้นั้นผู้นี้
บ่ได้หายนะเซาหายเลย
อันนี้เวลาแบบมีถ่าย เอ็ม วี กับแบบคนงามๆแน่นี่จะหาย
บ่ได้หายเจ้า
อันนี้ก็บ่เข้าใจคือกันจักสิหายหยังทั้งๆที่มันเป็นอาชีพ
โอ้ย ไม่ได้ให้
เจ้าหันหาย
เออ <laughs> มีตาหายแท้นะตาเนาะ
หายแท้นั่นแหละ
อายแบกือ เจ้ามีพี่น้องฟังไทยบ่
พี่น้องฝั่งไทยบ่ พี่น้องฝั่งไทย มีเขาไปทำงานอยู่ไทย <laughs> แต่ว่าพี่น้องเป็นคนไทยฮะบ่มีมีแต่แบบคนหูจักสนิท แต่บ่แม่นแบบพี่น้องกันหั้นนะ
คำถามต่อไปเลยเนาะ แล้วมันหยังตะ
รูปเนี่ย
คำถามต่อไป
แม่น้องนิตาเป็นลูกครึ่งบ่
ลูกครึ่งสมวยเด็กก็ว่าติ
ลูกครึ่งฝรั่งบ่เนี่ยเขาว่า บ่บ่แม่นเนาะเป็น คนลาวนี่แหละ
คนลาวลูกครึ่งละเวนหั่นเด้ก็บอกติ
เป็นละเวท
ลูกครึ่งละเวนนะท่านผู้ชมชนเผ่าชน
เขาบ่จักดอก
ชนเผ่าละเวนจัก
จักบ่
ชนเผ่าละเวนภาษาละเวนมันจะต่างจากภาษาลาว
แม่นแม่นมันเป็น
ชนเผ่าลูกครึ่งครึ่งครึ่งลาวเทิงลาวลุ่ม
ลาวเทิง ก็ลาว
โอ้ยลาวเทิงเบิด
ก็ลาวเทิงหมดอะแหละ
<laughs> ผมมีลูกครึ่ง ว่าแต่
ลูกคนที่สองต่างเสือแนวใด
วันด้า
กี่เราจะสิบ่บอก
วันด้าเนาะเพราะว่ามัก เพราะว่าวันด้านะห้องชื่อวันด้าอยู่ประเทศกัมพูเชียกำลังดังแฮง ก็เลยแบบ ชื่อมันบ่ซ้ำไผนะชื่อวันด้า
นิต้าอายุจักปีแล้ว
จักปีตะ
จักปีแล้วจ้ะ
สี่ปี
สี่ปีสิเข้าห้าปีแล้วอืมเดือนเจ็ด พอดีเต็มห้าปี บิ๊กไงฮักดอลลี่หลายส่ำใด
ทับอิดซำนี้ เดือนนี้ก็ห้ามซำนี้เออเดือนนี้มาซ้ำผิดเลย
ทำยิดซ้ำนี่
เนาะตะ
อ้ายบิ๊กใหญ่ได้จักปีแล้ว
ค่อยบ่
อืม
สิบเจ็ดสีขาวแล้วเนาะ สิบเจ็ดสีขาวเดือนห้านี่ก็สิบเจ็ด เดือนห้าที่สิบสามแม่นสิบเจ็ดปีอย่าลืมเนาะใครที่เบิ่งคลิปนี้อย่าลืมอ่า เอฟ ซี ฝั่งไทยฝากของขวัญมาเด้อวันที่สิบสามเดือนห้าอืมก็บ่ขอหยังหลายขอเป็นเสือเด้อเสืออ่า
<laughs>
อิหยังวะ วีหยังวะ อิหยังวะบ่จักชื่อนะ เสือทรงเอนะอืมฝากมา
น้องนิต้าเขาโรงเรียนใดนิต้าตอบ โรงเรียนไหน
ของเฮียนแสงอรุณ
โรงเรียนแสงอรุณ เป็นโรงเรียนเสี่ยวเขาเองนะ
ไอบิ๊กเคยมาเมืองคงบ่
เมืองโค้งบ่ ไปเกือบว่าตลอดตอนยังน้อยแฮงไปตลอดเลยนะเวลาพักแรกนี่จะไปไปอยู่เมืองโคงสามเดือนนะ เพราะว่าแม่เป็นคนเมืองคงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าจะอยู่เมืองคงเลยนะต้นกำเนิดของแม่แม่นอยู่เมืองคง ก็เลยแบบตอนยังน้อยนะแต่จื่อความได้แมน แม่พาไปเมืองคงตลอดว่าแต่พักเรียนนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่ ก็แวะอยู่ก็ไปตลอดนะเมืองคง
คำถามต่อไปเนาะ ท้องได้จักเดือนแล้ว
ตอบแล้ว
ตอบแล้ว ขอถามแหน่แม่น้องนิตามีลูกหญิงลูกชาย
ลูกชาย
ลูกชาย
ซ้าย
อ้ายบิ๊กใหญ่ได้เงินเดือนจาก YouTube เป็นเดือนหวา
แม่นแล้วนะแต่เป็นเดือนแต่จะบ่ขอตอบว่าเดือนหนึ่งเท่าใดเพราะมันเป็นกฎเกณฑ์ของมันนะเราตอบบ่ได้ ฮู้แต่ว่าก็พอ พอกุ้มพออยู่พอกินอืม
ไอ้บิ๊กจะตั้งชื่อลูกแนวใดตอบเลยเนาะ พ่อบิ๊ก บ่แม่น เขามีถามคำถามเก่านี่
ในคำถามเก่า
เดือนใดจะเกิดลูกนิตาจักปีแล้วเรียนห้องใด อ้ายบิ๊กใหญ่เคยมีกิ๊กบ่
บ่เคยมีเนาะกิ๊กมีแต่ผู้สาวโลด
<laughs> คันมีคันมีเอื้อยดอนนี่สิเฮ็ดแนวใดคันมีข้อยสิเฮ็ดแนวใดวะ
ก็เฉยๆสิเป็นหยัง ก็แบ่งเขาหั้นแหละเอ้ามีผู้ผัวหล่อเพิ่นบ่อยากแบ่ง เกิดมาชาติเดียวเนาะ
โอ้ตายสิมาถ่ายหูข่อยหยัง บ่เบิ่ง อยากให้เอื้อยดอนนี่เฮ็ดคลิปให้ดู แม่ดอลลี่เป็นเมียคนที่เท่าใดของบิ๊ก
เมียคนทำอีท
เงินเดือนแต่ละแต่ละกีบ บิ๊กใหญ่ให้ไผเก็บ
อันนี้ก็บ่ได้ให้ไผเก็บเนาะเพราะว่าเวลาเงินเดือนออกมาพวกข่อยจะแบบเอาเข้าธนาคารเลยนะ จะบ่เฮ็ดเหี้ย คันเฮ็ดเหี้ยนี่จะแม่นให้เพิ่นเก็บแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเหี้ยเพิ่นก็เลยบ่ได้เก็บ ก็เลยยัดเข้าธนาคารเลย มันบ่ได้เหี้ยเด้
น้องนิต้าจักเดือน อยากถามว่าลูกผู้ที่สองเป็นหญิงหรือชาย โอ้ย อยากถามว่าเอื้อยเช่าห้องเดือนจักแสน หกเจ็ดแสนนี่แหละ
บ่ได้เช่าเนาะเพราะว่าข่อยเป็นเจ้าของอ่าห้องแถวเองนะข่อยเป็นเจ้าของก็เลยมาอยู่มาอยู่ก็เลยแบบบ่ได้เสียเงินนะ เป็นเจ้าของเอง
เฮล วี เค เค ไปใส่แล้ว เอ้าถาม
อ้าวแหววี เค เค
มาถาม
แหว วีเค เค อยู่เวียดนาม มาบ่ได้เออเดือนหกเดือนหกแหว วี เค เค มา น่าจะมีเพลงใหม่กับแหว วี เค เค โปรเจกต์ใหม่ของแหว วี เค เค เนาะ
อุ๊ยหันตาอีหยังของลูก ให้จะได้ อยากส่งขนมเยลลี่ ลูกตาให้นิต้าซิม
ถ้าพระจะส่งเครื่องเนาะแม่นติดต่อมาไลน์ ติดต่อทางไลน์เลยนะท่านผู้ชมติดต่อมาไลน์อ่า
พอพี่ขอยากกินลูกขอยากกินขนมลูกตา
ขนมเยลลี่ดีๆ
เด
ขนมเย็น
แต่ แต่มันเป็นแบบไม่มีไส้น้องนิตาจะกินไหม
เดี๋ยวเขาจะตอบเนาะเดี๋ยวเขาจะตอบติดต่อไลน์
กินเนาะ ดิ
ติดต่อไลน์เขียนไลน์ข่อยใส่ เดี๋ยวเขาจะตอบเนาะสำหรับใครที่อยากฝากเครื่องมาติดต่อไลน์เนาะ B I G ขีดดัลลี่ไลน์ข่อยอืมส่วนหลายคนไทยจะหลินไลน์นะปกติคนลาวก็ไม่ค่อยหลินดอก ข่อยก็เฮ็ดไว้เพื่อติดต่องานซื่อๆนะไลน์อืมถ้าไผมีเวียกมีงานนั่นนี่ก็ สามารถติดต่อมาได้เนาะถ้าไผอยากให้นิต้าแบบรีวิวสินค้านั่นนี่นิต้าครับรีวิวบ่ ชอบเบิ่ง
อยากกินลูกตา
นิตา
เดเดลูกตา
นิตาว่าท่านเป็นปานใด คำถามต่อไปสบายดีน้องขอถามแหน่กล้องอ้าย ถ่ายทุกมื้อแม่นกล้องแบบใดตัดต่อเด ตัดต่อในคอมบ่หรือโทรศัพท์ถามแหน่น้องอยากรู้อีหลีขอบใจล่วงหน้า
เรื่องนี้แต่กี้แต่กี้แต่ก่อนแม่นจักใส่กล้องโทรศัพท์ถ่าย กล้องโทรศัพท์
เอ้ยอยู่ดีๆก็ดิ
อ่า iPhone ทำอิฐทำอิฐแม่นใส่ iPhone เจ็ดถ่าย มามื้อนี้แบบเออมีเงินมีคำแน่ก็ไปซื้อโทรศัพท์รุ่นนี้มานี่ตัวนี้นี่คือ iPhone สิบเอ็ด เอามาถ่ายคลิป ถ่ายแล้วก็ตัดต่อในโทรศัพท์อย่างเดียวเลยนะ หลังๆมาพอมีเงินก็อัปเกรดไปซื้อ GoPro GoPro Max นี่เนาะ ข้อยใช้รุ่นนี้เนาะ GoPro Max แต่ว่าข้อยถ่ายอยู่มันก็เลยบ่มีกล้องเนาะใส่ GoPro Max เนาะราคาก็บ่แพงตัวนี้มีอยู่ห้าล้านปลายก็บ่แพง แต่ว่าภายภาคหน้าเนี่ยใส่กล้องใหญ่เนาะ
โอ้ย
ถ่ายใน GoPro แล้วก็ไปตัดใน iPad อันเดียวกันกับในโทรศัพท์นะตัดในโทรศัพท์หั่นแหละแต่มันเป็น iPad นะตัดใน iPad อืม มันจะง่ายกว่าเพราะว่ามันจอใหญ่เด้
ข่อยก็เอาโทรศัพท์ตัวนี้ละถ่าย <laughs> คำถามต่อไป เอื้อยกับอ้ายมีเฮือนเป็นของตัวเองแล้วบ่
พอไม่จะ จะมาอีกนะ
มีหยัง
เฮือน
เพื่อนบ่ อ่าบ่ทันมีเนาะเพื่อน
บ่ทันมี บ่ทันบ่ทันเฮ็ดเพราะว่ากำลังเก็บเงินอยู่อีกอย่างก็ กำลังถือผ้าเพราะว่าเขาหามหั้นนะว่าถือผ้าแล้วบ่ให้สร้างเรือนบ่ให้เฮ็ดเรือนนะ มันคาร่ำ
ได้แล้วได้แล้ว เข้าเลยเข้าเลย
อุ๊ยสุดท้ายมีแต่คำถามเก่า
รับรองไวบัด กดเลยเด้ออันเก่า
มีแต่คำมีแต่คำมีแต่ถามเรื่องลูกหมดในนี่ หมดตอบหมดแล้ว ตอบหมดแล้วตา ตามีหยังสิเว้าบ่ เว้าแม่ <laughs> เอ้ย
อืม
<laughs> หมดแล้วได้นี่
เบิดเลยได้คำถามจบคลิป
หมดแล้วคำถาม
แม่แต่คอยอยากได้อะไรของดินตั้งนานเลยแกอยากได้ขนมเยลลี่ดุตาอะไรแก อยากได้ขนมมูจิ และอยากได้พิซซ่าและอยากได้แฮมเบอร์เกอร์
อืม อืม จบคลิปปิดคลิป
คลิปนี้ก็จบเพียงสามนี้นะ ฝากกดติดตามช่องแม่ลูกเขาเด็ดเลย
ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่ลูกเขาเด็ดเลยบ๊ายบายนิด
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนิตา Channel เด้อบอบบี้ Channel เด้อแม่ Channel เด้อ
บ๊ายบาย
แม่แม่ย่า Channel เด้อบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย